สวัสดีค่ะสำหรับกิจกรรมผจญภัยไปกับน้องSaurianเนาะตอนนี้เหลือเวลาอีกหกวันเนาะคุณเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมากันอีกสองห้องเนาะก็คือโหนตัวข้ามผ่านช่องแคบก็จะเป็นน้องยำก้าSaurianนะคะอ่าเซารัสนั่นแหละคุณแม้จะเผชิญกับภูมิประเทศที่ซับซ้อนและกลไกที่ซับซ้อนยิ่งกว่าแต่ยำก้าเซารัสเนี่ยก็ยังโบยบินกลางอากาศได้อย่างอิสระดังนั้นหากคุณสามารถร่วมแรงร่วมใจกับมันได้แล้วก็ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นเพ่งมองในห้องลับนะคะห้องที่สี่ก็จะเป็นคุณน้องอิกโตมิกเซารัสเนาะซึ่งจะเป็นของเผ่าอ่าเรียกว่าอะไรนะเผ่าเจ้าแห่งลมราตรีน้องก็จะแบบบินบินได้น้องเป็นค้างคาวอ่ะคุณอ่าอันนี้ก็เหมือนกันคือสำเร็จการท้าทายและรวบรวมเหรียญให้ได้สามเหรียญนะคะถึงจะได้รับรางวัลทั้งหมดเนาะโอเคเราเริ่มการท้าทายเลยตอนนี้เราอยู่ข้างนอกเราเราไม่ได้อยู่นัดลานมันเริ่มแต่มันก็กดเริ่มได้ไงล่ะ skill ต่อสู้ของน้องยำก้านะคะส่วนใครที่แบบว่ายังไม่เคยเล่นไปผ่านจนถึงนัดลานมาก่อนก็จะไม่ค่อยคุ้นกับน้องเขาเนาะน้องเขาสามารถกระโดดสูงได้เมื่อกด skill ต่อสู้ค้างไว้ก็จะสามารถเล็งพอเล็งแล้วมันจะยืดไปจนถึงแบบเคลื่อนไปถึงปลายทางที่เราเล็งไว้นั่นแหละคุณแต่ถ้ากดต่อสู้ค้างไว้ขณะอยู่กลางอากาศน้องยำก้าก็จะหยุดนิ่งกลางอากาศได้ด้วยนะเพื่อที่จะเล็งต่อได้เช่นกันคือรู้สึกว่าเล็งทำแบบนี้ได้สักหนึ่งหรือสองครั้งหรือไม่แน่ใจว่าจนกว่าโฟจิตันน้องจะหมดหรือเปล่านะคุณเราจำไม่ได้ละแต่หลังจากน้องยำก้าซารัสเจ็บบอลส่งผ่านบอลส่งผ่านคือลูกฟ้านี่นะลูกแรกเสร็จแล้วเราสามารถกดค้างคือน้องอ่ะสามารถยิงมันออกจากปากได้คือบ้วนนั่นแหละคุณ <laughs> ก็คือเราจะแบบ ปล่อยปล่อยบอลไปในทิศทางยิงไปในทิศทางที่เราต้องการได้นะคะทีนี้มันก็จะมีเครื่องเปลี่ยนเส้นทางบอลเราสามารถเปลี่ยนสีของบอลส่งผ่านได้ผ่านกลไกฐานเมื่อได้รับอ่าเออคือมันจะเปิดได้ก็ต่อเมื่อได้รับบอลส่งผ่านที่มีสีเหมือนกันอย่างอันแรกมันเป็นสีฟ้าแต่เราเราเราไม่ต้องการสีฟ้าเราต้องการสีแบบสีทองอย่างเงี้ยเออเราก็ต้องไปผ่านเครื่องส่งผ่านก่อนเนาะทีนี้น้องจะมีอ่า flame grenade นะคะคือเป็นผลไม้มหัศจรรย์ชนิดหนึ่งของนัดลานมันสามารถระเบิดได้เนาะ <laughs> มันสามารถระเบิดได้คือจุดติดไฟได้อะคุณถ้าเกิดคุณมีธาตุไฟอยู่ใกล้ๆคุณเอาธาตุไฟไปฟันมันบรึ้มใส่คุณได้เลยอะไรประมาณนี้นะคะแต่ตัวน้องเนี่ยสามารถอมเข้ามาไว้ในปากแล้วถุยออกไปแล้วมันก็จะกลายเป็นระเบิดเหมือนยิงกระสุนนั่นแหละ ทีนี้อีกอันนึงก็คือเครื่องหมายเกลียวพนาก็คืออันเนี้ยเราเป็นเครื่องหมายพี่พี่พิเศษน้องยำก้าจะกางใบพักพิงอยู่บนพื้นได้คือสามารถมีพื้นมีแพลตฟอร์มของตัวเองได้ถ้าอยู่ ถ้ายิงผ่านเครื่องตัวนี้นะหมายถึงแบบอ่ะยืดยืดไปอ่ะใช้ skill ธาตุค้างของน้องยืดไปตรงนั้นน่ะ แล้วมันก็จะมีพื้นกลางออกมาให้เราสามารถอยู่ตรงเนี้ย อ่า อยู่บนใบพักพิงที่เปิดออกแล้วได้เช่นกันคือนักเดินทางก็อยู่ได้อันนี้เขา spoil มาแล้วนี่แสดงว่าอาจจะมีเราต้องยืดยืดไปเราต้องเดินผ่านไปหรือกระโดดไปอะไรแบบนี้เนาะ ทีนี้ห้องที่ใช้ท้าทาย ก็จะอ่า มันจะแบบวันนี้น่าห้องนี้น่าจะแบบใครที่ยืดยืดไม่ชินกับการที่แบบหมุนกล้องไปกล้องมาอะไรแบบเนี้ยอ่าแล้วก็ต้องยิงตัวเองไปก็อาจจะงงหน่อยเนาะทั้งหมดมีเหรียญหกเหรียญนะคะเราต้องเปิดเส้นทางเพื่อเข้าสู่พื้นที่ถัดไปมีตัวบอลให้ยิงตรงนี้แล้วก็เรียกคู่หูได้คู่หูอ่ะไปกลางอากาศได้อยู่แล้วแต่เราอ่ะลงไปไม่ได้ <laughs> เพราะฉะนั้นเอก่อนอื่นมีบอลต้องยิงไปอันนี้แต่เรายังไม่เห็นบอลเลยคุณเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเก็บเหรียญก่อน น้องจะยิงไปแบบนี้ได้เนาะแล้วก็ยิงแบบนี้ได้ สามารถกดกระโดดได้อีกทีเพื่อเพื่ออ่าหมุนตัวกลางอากาศเหมือนเมื่อสักครู่นี้เนาะ ทีนี้ โหมีเจ้าตรงนั้นเจ้าตรงนั้นมันทำทำลายได้นะคะเสร็จแล้วอ่าเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นก่อนละกัน มันยิงได้สองทีเนาะ ของน้องเนี่ยแบบยืดยืดไปได้มีบอลอยู่ข้างล่าง เอนักเดินทาง เครื่องยิง โอ้สงสัยนักเดินทางต้องไปปรับเครื่องยิงให้น้องหรือเปล่า อันนี้เรายิงยืดมาก่อนโอเคมีบอลตรงนี้หนึ่งอันเราอมมาไว้ในปากก่อนอันนั้นน่าจะต้องใช้ใช้อะไรถุยออกไป เดี๋ยวนักเดินทางต้องมาปรับให้อ่ะอย่างอันเนี้ยเดี๋ยวเราลองยิงให้ดูก่อนนะคุณถ้ายิงผ่านมันไปมันจะเป็นบอลสีทองซึ่งไม่ได้โอเคงั้นเดี๋ยวเราให้นักเดินทางมาปรับก่อนแต่รอบๆเนี้ยมันมีเป็นเครื่องถุยระเบิดไหม <laughs> น้องจะน้องจะแดดไม่ได้นะคุณแต่น้องกดโจมตีได้นะคะ เอ๊ะไม่เห็นเครื่องถุยระเบิดเลย สงสัยนักเดินทางต้องมาฟันแล้วแหละตรงนั้นน่ะโอเคงั้นเราดีดเปลี่ยนเป็นนักเดินทางกลับมาก่อน ตรงนี้ใช่ไหม อ้าว เราเรากดฟันตรงนี้เลยได้ปะ อันนี้อันนี้ไม่ได้หรอ อยากเปิดอันนี้มากแต่ว่าเดี๋ยวอ่า มาลองใช้กลไกตรงนี้ก่อนละกันมาหมุน อ๋อมันมีไอ้เจ้านั่นอยู่ตรงนั้นโอเคงั้นเดี๋ยวสลับมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้น้องน้องอมมาน้องอมระยะไกลได้นะคุณแล้วก็ถุยระยะไกลได้นะคะอันนี้ให้มันหมุนไปก่อนแบบนี้ อันนี้เปิดลูกนี้มาแล้วเดี๋ยวนักเดินทางต้องเข้าไปนะคะแต่น้องอะไปอมมาก่อนก็ได้นะเผื่อมันมีเราว่าในในอันนั้นอันนี้มีอะไรไหมไม่มีโอเคพอน้องอมมาแล้วมันจะเป็นสี <laughs> คุณแล้วปากน้องปากน้องไม่ตุย <laughs> ปากน้องไม่ตุยแต่ว่าน้องจะยิงยิงออกไปเนาะเป็นระเบิดอันนี้นะคะว้าวเป็นเหรียญนั่นเองแล้วก็ได้โฟจิตันด้วยโอเค ทีนี้เดี๋ยวอันถัดไป อ่าต้องให้น้องเขายิงขึ้นไปข้างบนนั้นดิเอาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาน้องมาจอดทิ้งไว้ตรงตรงนี้ก่อนไม่ต้องไปอม ไม่ต้องไปอมบอลไว้เนาะ โอเคอันนี้ไม่ต้องหมุนแล้วฮะมาหมุนอันนี้แทนเนาะ เปิด อ้าว อันนี้มันเปิดประตูเหรอ อ๋อ แสดงว่าอันนั้น อันนั้นต้อง ต้องให้น้องยิงขึ้นไปเองเลยอะดิ ได้ดิ อันนั้นน้องยิง น้องยิงได้เลยใช่ไหม งั้นเราก็ยิงเลยคุณ ยิง เล็งแล้วยิงขึ้นไป แบบนี้ มันก็จะตรึมไปทางนู้น แล้วก็เข้า ก็จะเปิด เออ เราก็ไม่เข้าใจอยู่ตั้ง <laughs> ตั้งนาน เดี๋ยว เดี๋ยวให้น้องยืดไปฮะ ลืมไป ทีนี้เดี๋ยวเราเดิน เอาน้องเดินไปก่อนละกันเนาะคุณ อาจจะต้องใช้นักเดินทางนั่นแหละ แต่ แต่จะเอาน้องมาก่อนนะ <laughs> น้องต้องขึ้นไปข้างบน มีน้องต้องทำลายอันนั้นด้วยอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวนักเดินทางค่อยมานะ แป๊บหนึ่ง เอา เอาน้องมาก่อน <laughs> น้อง น้องทำลายอันนั้นให้หน่อย โอเค น้องทำลายแล้ว ตรงนี้มีเหรียญ แล้วก็เดี๋ยวต้องใช้นักเดินทางเดินมาเนาะ เปลี่ยนมาเป็นนักเดินทางแล้วนะฮะ เดี๋ยวนักเดินทาง เรา เราได้แต่ฟันอย่างเดียวเลยเหรอ เปิดใช้ประตูแห่งการฟื้นคืนชีพแล้ว อ๋อ อันนี้ ตรงนี้มีอะไรไหม นักเดินทางไม่ ไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอ <laughs> สงสัยเดี๋ยวต้องเปิด แล้วก็ยิงไปก่อน น่าจะมีตัวยืดยืดนั่นไง มีตัว ตัวตรงนั้นให้ เดี๋ยวเปิดนี้ก่อนนะคะ เริ่มเปิด อ๋อ อันนี้ก็จะสามารถไปได้ใช่ปะ แต่ว่าเรา เราต้องยืดไปก่อน แบบนี้ แล้วเดี๋ยวปล่อย อ่า เปลี่ยน เปลี่ยนนักเดินทางก่อนคุณ นักเดินทางมาฮะ ไป นักเดินทางมานี่ก่อน แล้วเดี๋ยวเรา เรา ยังไงเราก็ต้องอ้อมไปทางนู้นเนาะ เพราะฉะนั้นมาเก็บเหรียญก่อน แล้วน้อง น้องต้องเปิดประตูให้น้องก่อน ไม่งั้นไปไม่ได้ฮะ ทีนี้เปิดแล้วเราข้ามไปเลยได้ไหม ยังข้ามไม่ได้ เพราะว่า <laughs> ต้องยิงอันนี้ก่อน โอเค งั้นเอาน้องมา น้อง ไป อ่า โอเค อันนั้นเปิดแล้วมันอยู่ได้ตลอดไป ทีนี้เรายิงไปเลยนะฮะ ยังไงเขาก็ใช้ลูกบอลฟ้าอยู่แล้ว ไป จะ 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 โอ้โห เราช้าด้วยนะ <laughs> เดินไปก่อน เอาน้องเดินไปนู่นก่อนคุณ อันนี้น่าจะเปิด เปิดห้องแล้วไหมอะ ยังไม่เปิดห้องเหรอ ทางออกมันอยู่ทางไหนฟะ <laughs> อยู่ข้างล่างนี่แบบ เอียงนี่ <laughs> อุตส่าห์เอาน้องขึ้นมานะ อ่ะ เปิดก่อน เออ ทางอยู่ข้างล่างจริงด้วย <laughs> ไป นั้นเดินทางเรา เราไปก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวให้น้องค่อยมา เรามานี้ได้ไหม เออ ไม่ใช่ เราต้องเป็นอันนี้เท่านั้น <laughs> ทีนี้ก็เอาน้องไปยืดไปฮะ ไปเลยน้อง เรียบร้อยแล้วนะครับนี่อะไรอะโหนตัวข้ามผ่านช่องแคบ มันก็ไม่แคบเท่าไหร่หรอกนะนายไปเดี๋ยวเราไปเลือกด่านต่อไปนะคะอย่าลืมเก็บรางวัลด้วยนะคุณเออเราจะลืมเนี่ยแหละเพราะกดไม่โดนไปด่านเพ่งมองในห้องลับนะคะความสามารถในการรับรู้ที่เฉียบไวของน้องอิกโตมิดเนาะก็จะมีความสามารถในการหาเบาะแสได้มากขึ้นทุกครั้งที่มันอยู่ในทีมการเดินทางมักจะราบรื่นกว่าเดิมเสมอเริ่มการท้าทายเดี๋ยวเขาสอนนี่ไงน้องอิกโตมิกเนี่ยจะกระโดดได้แบบกระโดดได้สูงเนาะต่อเมื่อเรากดกระโดดค้างไว้นะคะแล้วน้องก็จะร่อนลงอย่างช้าๆเนาะคุณอ่าเราสามารถเพิ่มความสูงของการกระโดดได้ถ้าอยู่ในสถานะแบบ อ่าแล้วอยู่ในสถานะสไลด์ลงมาช้าๆน้องจะกดค้างเพื่อเล็งแล้วเข้าสู่สถานะสื่อวิญญาณเนาะคุณน้องจะแบบอ่ามีจิตสัมผัสนิดนึงนะซึ่งเมื่ออยู่ในสถานะนี้จะทำให้วัตถุที่มีตราสลักโฟจิตันพิเศษมันปรากฏขึ้นชั่วคราวทีนี้พื้นที่มีเจ้าอ่าตัวตัวไฟฉายแบบเนี้ยสังเกตการอยู่ผ่านไปไม่ได้เนาะหากน้องถูกน้องจับได้ทั้งตัวตัวเราแล้วก็ตัวน้อง Saurian น่ะเราต้องต้องเริ่มใหม่ที่ประชูประชูแห่งการชื่นชื่นชีพนะ <laughs> อันนั้นคือสัญลักษณ์พิเศษนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็ต้องบอกว่าต้องสอนใช่ไหมว่าต้อง <laughs> ต้องทำยังไงบางคนอาจจะลืมไปแล้วเนาะคุณ เออันนี้โอ้โหมันบังอ่ะ ทีนี้เราต้องเริ่มที่น้องก่อนเลย อืม ก่อนอื่นนั้นน้องน่าจะ ต้องน้องน้องน้องสามารถกระโดดได้กระโดดค้างแล้วค่อยๆร่อนเนาะทีนี้อันนี้ใช้วิธีกระโดดค้างแล้วร่อนไปนะคะสามารถกระโดดค้างอีกทีเพื่อให้น้องปล่อยได้เช่นกันเราค่อยๆเดินไปก็ได้นะโอ้โหไม่ไม่ค่อยเดินแล้วทีนี้เรากระโดดขึ้นไปนะคะแล้วร่อนต่อไปเลย อันนี้ก็จะใช้วิธีกดค้างเนาะพอกดค้างแล้วมันจะมีพลังมาสถิตอยู่ที่ตัวนะคะพอพลังมาสถิตอยู่ที่ตัวแล้วเราสามารถเลือกเลือก location ในการตั้งพื้นที่ แบบนั้นได้ ตรงนี้มันอันตรายไปไหมอะน้อง <laughs> เราเราตั้งใหม่แป๊บหนึ่งได้ไหม <laughs> มันอันตรายอะเดี๋ยวเรามาตั้งตรงนี้ดีกว่า น้องน้องอ่ากดผิดต้องใช้กดพลัง skill ธาตุค้างเนาะ ตรงนี้น่าจะพอได้อยู่ทีนี้เราก็สลับมาเลยค่ะ แล้วก็เป็นหน้าที่นักเดินทาง นักเดินทางต้อง หลบไฟ บนพื้น หลบให้หลบให้ได้นะนักเดินทาง เดี๋ยวเราก็ไปที่กระแสลมเนาะแล้วก็บินขึ้นไปแค่นั้นแหละคุณเรียบร้อยแล้วกดค้างคือโจมตีค้างนะคะเผื่อใครเมื่อกี้เราพูดไม่ชัดเจนด้วย ทีนี้ไปมีกี่ห้องอะสามห้องเหรอ เพราะว่ามันต้องใช้ใช้น้องสาม อยู่ห่างจากกราฟฟิตี้วิญญาณมากเกินไปมันจะหายเนาะ ลมเดี๋ยวเราเรียกน้องคู่หูมาก่อนนะคะตรงนี้มีผนังกำแพง มีไฟด้วยอ่ะ ต้องต้องเอาน้องมาแล้วแหละไม่งั้นเราไปไม่ได้น้องอาจจะต้องพังพังกำแพงให้นะคะ อันนี้อาจจะมีเป็น เออเดี๋ยวมันมันเตี้ยไป กดขึ้นมาก่อน ทีนี้ก็กดอีกครั้งหนึ่งคือแตะแตะอีกครั้งอ่ะน้องจะน้องจะปล่อยตัวเองเนาะ ทีนี้อันนี้เอ โอเคมาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันน้องอาจจะมีมีนี่ไงมีอันนี้เป็นถังระเบิดนะคะกดโจมตีค้างเสร็จแล้วเราก็กด กดนี่ตั้ง แล้วก็กดอีกครั้งไหม กดอยากกดโจมตีจังเลยอ่ะ มันมันมันจะระเบิดใส่น้องไหม น้องเออ <laughs> ระเบิดใส่น้องจริงๆด้วยตรงนี้เดี๋ยวให้น้องเดินทางเดินมานะ จะกดเราจำไม่ได้แล้วว่าต้องกดอะไรมันถึงมันถึงจุดระเบิดอีกที <laughs> กดโจมตีใส่ซะเลยตรงนี้นักเดินทางต้องบินขึ้นไปงั้นก็ลงลงไว้แถวนี้ละกันคุณทีนี้เราก็สลับตัวเป็นนักเดินทางมาเนาะ แล้วก็วิ่งไปเลยฮะปลอดภัยละตรงเนี้ย บินฮะ บินขึ้นมาเปิดประตู โอ้โหประตูมันอยู่ข้างบนแต่ยังต้องเก็บเหรียญกันต่อ เดี๋ยวเราได้เหรียญข้างหน้าหนึ่งชิ้นเนาะเสร็จแล้วก็ เอทางไหนที่น้องจะขึ้นไปได้สงสัยต้องต้องไต่ลมขึ้นไปเรื่อยๆหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นงั้นอ่าสลับน้องมาเนาะ แล้วก็ ปีนน้องน้องถึงไหม น้องไม่ถึงนี่หว่า น้องถึงไหมอ่ะน้องไม่ถึง เอา เอาไงดีทำไมน้องไม่ถึงฟะ หรือน้องต้องไปตรงไหน น้องต้องมาตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ น้องบินไม่ขึ้นน่ะ เรา เราทำไงให้น้องไปถึงฟะ มันมีมันมีอย่างอื่นอีกไหม หรือเราต้องเป็นคนพาน้องขึ้นไปเองฟะ อ๋อมันเป็นกดลิฟต์ลงไปต่ำโถเอ้ยฉันก็ฉันก็ไม่รู้ไปเอาน้องขึ้นมาก่อน ทีนี้ก็อ่า เออกดลิฟต์แค่นี้น้องก็ถึงแล้วนะ โอ้แต่น้องต้อง น้องต้องอมอันนี้ไว้ปะ ทีนี้ก็เปิดใช้งานให้อันนี้ขึ้นมาข้างบน เอา แท่นแท่นมันไปไปขนาดนั้นเลยเหรอ เราเรานึกว่ามันเอาเอาลงมาก่อนดิ <laughs> เรานึกว่าต้องใช้ลมบินขึ้นไปโถเอ๋ย งั้นเราสองคน อ่าโอเค นึกออกแหละ งั้นอ่ะเราต้องเอาน้อง Saurian ไปด้วยแล้วทำไมเหรียญมันหายไปหนึ่งชิ้นฟะ โอเค แล้วก็ไปแบบนี้เนาะแท่นยกระดับขึ้นแล้วไหนเหรียญอีกหนึ่งอ่ะ ไหนเหรียญน่ะ อ๋อ <laughs> หมุนไปจนรอบหาไม่เจอโถเอ๋ย ไปขึ้นไปแล้ว ปรากฏว่าอยู่อยู่ด้านหลัง <laughs> ตั้งแต่แรก <laughs> บ้าที่สุดเลยคุณ เออันนี้ยังมีลมอยู่นะ อันนี้ตั้งตั้งลมตั้งไม่ได้เออไม่ตั้งแล้วไปไปดีกว่าคุณเก็บรางวัลกันเถอะเก็บรางวัลฮะ ส่วนน้องคนสุดท้ายก็จะเป็นน้องชื่ออะไรนะ <laughs> น้องที่วิ่งชนชนทุกตัวนั่นแหละน้องวัวนะคะโอเคคลิปนี้มีเท่านี้นะฮะขอบคุณที่รับชมค่ะชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ นี่มันอะไรเนี่ยมีน้อง น้องมาทักทายไม่นะ